สวัสดีครับพี่น้องประชาชน และอัสสลามุอะลัยกุม พี่น้องมุสลิมชาวไทย ช่วงนี้เป็นช่วงนายมอเตอร์เวย์ขอคุย ผมนายมอเตอร์เวย์อาดัม จะมาคุยเรื่องรอมฎอนกัน จะเข้ารอมฎอนแล้วนะครับ เหลืออีกเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง รอมฎอน 2567 ตรงกับวันอะไร ถือศีลอดปีนี้เริ่มเดือนไหน ข้อมูลปฏิทินอิสลาม โดยสำนักจุฬาราชมนตรี พลเรือเอก ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นครธนุวงศ์ ฮัจญีอาลีบินมุฮัมมัด เดือนรอมฎอน 2567 ฮิจเราะห์ศักราช 1445 ตรงกับวันอังคารที่ 12 มีนาคม 2567 โดยประมาณ ทั้งนี้รอฟังประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรีอีกครั้ง เดือนรอมฎอนคือเดือนที่ 9 ของปฏิทินฮิจเราะห์หรือปฏิทินอิสลาม เป็นเดือนที่มุสลิมทำการถือศีลอดทั้งเดือน ด้วยเหตุนี้จึงเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า เดือนบวช เป็นเดือนที่สำคัญที่สุดเดือนหนึ่ง เนื่องจากชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติ เพราะเป็นศาสนบัญญัติ ด้วยการงดอาหารทุกชนิด รวมถึงน้ำดื่ม ในช่วงเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น จนถึงดวงอาทิตย์ตกดิน รวมทั้งให้อดทนต่อสิ่งรอบตัว หยุดทำความชั่ว และออกห่างจากสิ่งของวัตถุหรือคน ที่จะชักนำเราไปสู่การฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้า ไม่ว่าจะโดยมือ ใช้ทำร้ายหรือขโมย หรือเท้าที่เดินไปสู่สถานที่ต้องห้าม และอวัยวะต่างๆ ของร่างกายทั้งหมด เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่จูงใจให้ผู้ศรัทธาทำความดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดือนอื่นๆ เน้นการบริจาคทาน หัวใจจะจดจ่ออยู่กับการแสดงความเคารพภักดีอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ และหันไปหาพระองค์มากขึ้น เรียกได้ว่า รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการอบรมจิตใจนั่นเอง เพราะจะทำให้เราออกห่างจากสิ่งไร้สาระ จะทำอะไรต้องระมัดระวังทุกการกระทำและคำพูด มิเช่นนั้น ก็จะเป็นการถือศีลอดที่ได้แค่เพียงการอดอาหารเท่านั้นเอง รวมทั้งจะได้รับรู้ความยากลำบากของคนที่ยากไร้ด้วย นอกจากถือศีลอดและทำทานแล้ว รอมฎอนยังเป็นเดือนสุดประเสริฐที่มีการประทานกุรอาน ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญชีวิตของมุสลิมทุกคน และเป็นเดือนแห่งความเมตตา ประตูสวรรค์ถูกเปิด และประตูนรกถูกปิด เดือนนี้จึงหมั่นทำดีให้มากๆ มุสลิมทุกคนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว อากิลบาเล็ก มุสลิมจึงต้องอ่านอัลกุรอาน เพื่อศึกษาถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์รู้ว่าการเป็นอยู่ในโลกนี้และโลกหน้าจะเป็นอย่างไร และจะต้องทำตัวอย่างไรบ้าง เมื่อสิ้นเดือนรอมฎอนแล้ว จะมีการเฉลิมฉลองในวันที่ 1 เดือนชะวาล เรียกว่าอีดิลฟิตรีหรือวันอีดเล็ก การกำหนดวันที่ 1 ของเดือน หรือการเริ่มต้นวันตามศาสนาอิสลาม จะเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า และการกำหนดเดือนเป็นระบบจันทคติ ซึ่ง 1 เดือนจะมี 29 หรือ 30 วันเท่านั้น ขึ้นอยู่กับเวลาที่ดวงจันทร์ใช้ในการหมุนรอบโลกครบหนึ่งรอบในเดือนนั้นๆ ดุอาให้มีชีวิตอยู่ถึงรอมฎอน اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ความหมาย โอ้อัลลอฮ์ ขอให้เรามีความจำเริญในเดือนรอญับและชะบาน และขอให้เรามีชีวิตถึงเดือนรอมฎอน